ในตัวนี้นะครับ จะสอนวิธีการ Copy Code นะครับ Copy Code จาก วิดีโอใน YouTube นะครับ บางคนก็อาจจะสงสัยว่ามันทำได้ไหมเดี๋ยวเรามาลองทำพร้อมกันดีกว่านะครับ อย่างแรกนะครับ การที่จะ Copy Code จาก YouTube ได้เนี่ย มันต้องโหลดนะครับ โหลดตัว extension นะครับ จากตัว Google Chrome นะครับ เดี๋ยวเราไปโหลดดูดีกว่าว่า extension ว่าชื่อว่าอะไรครับ พอดีเห็นจากฝรั่งนี่แหละเขาทำกันนะครับ ก็ไปที่ตรงนี้33จุดนะครับ ขวามือบน 3 จุด นะครับ แล้วก็เลือก จะเลือกตรงไหนก็ได้ เครื่องมือเพิ่มเติม ก็ได้นะครับ เครื่องมือเพิ่มเติมก็ได้ แล้วก็เลือกไปที่ ส่วนขยายนะครับ ก็คือ extension นะครับ ของตัว Google Chrome คราวนี้เราก็มาดูนะมา search หาดีกว่านะว่า extension ตัวนี้ชื่อว่าอะไร หลังจากที่ไปศึกษามานะครับ extension ตัวนี้มันชื่อว่า ตัว Blackbox นะครับ ลอง search ดู ตัว Blackbox นะครับ ลอง search ดูว่าเจอไหมนะครับว่าตัว Blackbox เนี่ย ถ้าเรา search ไม่เจอจากตรงนี้นะ ก็เข้าไปที่ Google ก็ได้ เรา search คำว่า extension extension แล้วก็เลือกคำว่า Blackbox โอเค นี่เจอแล้ว Blackbox นะ select copy paste พอเข้ามาแล้วนะ ก็กดเพิ่มใน Chrome กดเพิ่มส่วนขยาย โอเค ก็จะเข้า Blackbox ได้ละ ตอนนี้เราก็สมัครสมาชิกนะผ่าน Google นะ ก็ สมัครสมาชิกไป พอเราเข้าแล้วนะครับ เราก็ไปที่วิดีโอสักคลิปหนึ่งนะ สักคลิปใดคลิปหนึ่ง เสร็จแล้วก็เลือกปักหมุดนะ ไปที่ extension เนี่ย ไอ้รูปที่มันเป็นจิ๊กซอว์ตรงเนี้ย เราก็ปักหมุด พอปักหมุดเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะเจอไอ้ตัว Blackbox ตรงนี้นะ กดคลิกหนึ่งทีนะ มันจะมีสีฟ้าๆขึ้นมาให้เราคุม เห็นไหมมันสามารถคุมโค้ดตรงนี้แบบนี้ได้ สมมติว่าเราคุมแค่นี้นะ เอาแค่นี้ นะพอเราคุมเสร็จแล้วเนี่ย ก็ลองเปิดโปรแกรมอะไรก็ได้ Notepad ก็ได้ นะจะเปิดโปรแกรม Notepad เสร็จแล้วกด Ctrl V เห็นไหม มันสามารถ Copy โค้ดจาก YouTube ไปเลย เห็นไหมแบบนี้ นะสมมติว่าลองคลิปอื่นลองตรงอื่นบ้าง เดี๋ยวหาโค้ดยาวๆก่อน เห็นไหมแบบเนี้ย เรากด Blackbox ทีหนึ่งนะ กด Copy อย่างนี้เลย เราก็ไปที่ Notepad แล้วก็กดวาง เห็นไหมมันก็จะมาหมดเลย เห็นไหมครับว่าสะดวกนะครับ ในการใช้งาน